สวัสดีครับวันนี้มาทดลองใช้ แชมพูสมุนไพรนะฮะ ที่โฆษณาในเน็ต ได้ผลจริงหรือไม่นะฮะ เริ่มใช้วันแรกนะครับ นี่ครับ สภาพเส้นผมเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ สวัสดีครับ หลังจากใช้ยาสระผมสมุนไพรมาได้1 เดือนกว่านะฮะ เห็นไหมครับความเปลี่ยนแปลง จากล้านตรงกลางครับมีลายผมขึ้นมาฮะดำขึ้น ผมแท้ๆครับนี่ฮะ ผมเป็นคนหน้าผากกว้างนะฮะตั้งแต่เล็ก ดูครับ เป็นยาสระผมล้วนๆนะครับ สระจากสมุนไพรครับ ดูความดำครับ เทียบกับ เดือนที่ผ่านมานะฮะ